CJ-100 หรือที่รู้จักในชื่อ DF-100 เป็นขีปนาวุธร่อนพิสัยไกลของจีนที่ออกแบบมาเพื่อเจาะทะลวงเป้าหมายที่มีการป้องกันหนาแน่น ด้วยระยะยิงที่อาจไกลเกินกว่า 2,000 กิโลเมตร ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในคลังแสงของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกออกแบบให้มีความเร็วเหนือเสียงในระดับไฮเปอร์โซนิก และสามารถติดหัวรบแบบธรรมดาหรือหัวรบนิวเคลียร์ได้ตามภารกิจ CJ-100 มีการใช้ระบบนำวิถีขั้นสูงแบบผสมผสาน ทั้งระบบนำด้วยดาวเทียมระบบเรดาร์และอาจรวมถึง AI สำหรับหลบหลีกระบบต่อต้านขีปนาวุธของศัตรู จุดเด่นคือความแม่นยำสูงในระดับไม่กี่เมตร ซึ่งช่วยให้สามารถทำลายเป้าหมายที่มีความสำคัญ เช่นฐานทัพศูนย์บัญชาการหรือเรือบรรทุกเครื่องบินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวขีปนาวุธถูกติดตั้งบนรถยิงเคลื่อนที่ ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายและปฏิบัติการได้รวดเร็ว ลดโอกาสถูกตรวจจับและทำลายจากการโจมตีก่อน การเปิดตัว CJ-100 อย่างเป็นทางการในขบวนพาเหรดทางทหารของจีนเมื่อปี 2019 เป็นการส่งสัญญาณถึงขีดความสามารถที่เพิ่มขึ้นของจีนในการป้องปรามและตอบโต้ภัยคุกคามจากระยะไกล ด้วยความสามารถในการเจาะทะลวงป้องกันขั้นสูงของข้าศึก และความยืดหยุ่นในการใช้งาน CJ-100 จึงถูกมองว่าเป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาสมดุลอำนาจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก รวมถึงการส่งสัญญาณถึงศักยภาพของจีนบนเวทีระหว่างประเทศในด้านเทคโนโลยีขีปนาวุธที่ล้ำสมัย